คือผมเห็นคุณภูมิธรรมออกมาพูดนะฮะที่ว่าจะฟ้องทั้งประเด็นแพ่งและอาญาปัญหาคือคุณจะไปฟ้องที่ศาลไหนผมฟังรัฐมนตรีต่างประเทศท่านแถลงว่าตอนนี้กำลังหาช่องทางอยู่เพราะยังไม่รู้จะไปฟ้องหาข้อกฎหมายอย่างไรโดยปกติแล้วโดยทั่วไปที่เรารู้จักกันก็มีแค่สองศาลหลักใหญ่ๆในระดับระดับสากลนะศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันที่สองก็คือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศซึ่งเขาเรียกว่าขอบเขตความรับผิดชอบมันไม่เกี่ยวข้องกับการฟ้องอาญาทั่วไป
อืม
ผมฟังคุณภูมิธรรมพูดแล้วมันไม่เข้าข่ายอะไรเลยที่สามารถมาบังคับได้ผมเลยสงสัยว่าคุณภูมิธรรมกำลังจะเล่นปาหี่จริงๆแล้วมันมีช่องทางที่พอที่จะทำได้ก็คือการที่กล่าวหาคุณเซนหรือคุณมาเนตซึ่งเป็นบุคคลนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ที่ก็เป็นอาชญากรสงคราม
อืม
เพราะถ้าเราดูในฐานความผิดของ ไอ ซี ซี ที่กำหนดไว้ว่ากรณีที่คุณไปฆ่าพลเรือน
อืม
ทำร้ายโรงพยาบาลไอ้อย่างเงี้ยมันเข้าข่ายฐานความผิดอย่างเงี้ยมันยังพอมีช่องทางว่าสิ่งที่รัฐบาลตั้งใจจะทำน่ะมันมีช่องที่จะเดินได้อยู่เหมือนกัน
อืม
แม้มันจะยากแล้วผมเชื่อว่าคุณเซนกลัวเรื่องนี้
อืม
เพราะหลักฐานมันชัดดูพฤติกรรมของคุณภูมิธรรมผมไม่เชื่อเลยนะ
อืม
ผมไม่ไว้วางใจผมดูแล้วมันดูแปลกๆอ่ะดูเขาไม่กล้าตัดสินใจเห็นหลายคนก็พูดว่าเหมือนเขาเป็นแค่หุ่นเชิด
ค่ะ อืม
ที่มีใบสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นแต่ไอ้การที่วันนั้นคุณไปทันทีและมีบทสรุปมาแบบไปรับเงื่อนไขเข้ามา
อืม
เท่ากับคุณรับใบสั่งมาดังนั้นเกมที่คุณภูมิธรรมกำลังเดินเกมวันนี้เนี่ยเหมือนกับขอไปทีขอให้รู้สึกว่าได้ทำแล้วก็ถ้าเราพอรู้เรื่องนะเรารู้เลยว่าไอ้พวกคุณเล่นอะไรนี่คือผมเลยไม่เชื่อมั่นว่าคุณภูมิธรรมทำด้วยความตั้งใจจริงหรือไม่อืม
อืม
แต่มันก็แปลกๆนิดนึงตรงที่ว่าเขาขนาดผมว่าเขาเพลี่ยงพล้ำแต่ดูเขาดิ้นรนนะ
อืม อา
สิ่งที่เราน่ากังวลใจคือการที่ฮุนเซนพยายามผละออกจากจีน
อืม
อย่าลืมว่าที่ท่าเรือที่ศูนย์วิวท่าเรือเลียมใช่ไหม
ถ้าเร็ว
ที่จีนมาลงทุนในการก่อสร้างแต่เหมือนกับว่าทางฮุนเซนจะพยายามไปแตะมือกับทาง
ๆใช่ อืม
อเมริกาเพราะล่าสุดเนี่ยเราก็ทราบข่าวเนี่ยว่ารัฐมนตรีกลาโหมของของเขมรเองก็ไปพบผู้ผู้บัญชาการอินโดแปซิฟิกของอเมริกาที่มาเลเซียเลยนั้นไอ้ตรงนี้เราก็น่ากลัวเหมือนกันว่าเกิดถ้าเกิดความขัดแย้งรอบใหม่เกิดสงครามรอบใหม่มันจะถูกแทรกจากประเทศมหาอำนาจหรือจากประเทศที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม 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 อืม
ซึ่งเมื่อเมื่อโยงตรงนี้แล้วผมถือว่านี่คือความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของคนที่ชื่อว่าภูมิธรรมเวชยชัย